สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะค่ะทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ จากการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องก็มีภาพประทับใจสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องทั้งหน้าเวทีและก็ที่ติดตามเบิ่งคลิปเนาะค่ะนั่นก็คือน้องลำเพลินค่ะพี่น้องน้องลำเพลินได้เอาติปไปให้พี่อุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีนะที่พี่อุ๋งอิ๋งกำลังแสดงคอนเสิร์ตกับพี่น้องค่ะเป็นภาพน่าฮักน่าฮักมากเลยค่ะพี่น้องแค่เขาเห็นภาพก็น่าฮักแล้วเนาะค่ะพี่น้องถ้าเขาฮู้ความคิดของน้องลำเพลินว่าน้องลำเพลินเป็นหยังคืออยากเอาติปไปให้พี่อุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแฮงจะเป็นตาฮักหลายค่ะพี่น้องค่ะได้ยินแล้วบางคนนี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปฟังค่ะพี่น้องว่าน้องลำเพลินคิดจังไดค่ะพี่น้องแล้วมีเหตุการณ์อีหยังขึ้นก่อนที่จะได้เอาติปไปให้พี่อุ๋งอิ๋งเราไปฟังแม่บีค่ะแม่บีของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะที่เพิ่นเว้าถึงเบื้องหลังในการที่เอาติปไปให้พี่อุ๋งอิ๋งมื้อนี้ค่ะพี่น้อง
เล่าเล่าเรื่องความน่ารักน้องลำเพลินค่ะ มี เอฟ ซี เอาเงินมาให้หนึ่งร้อยแล้วทีนี้น่ะ ไปเปิด TikTok เปิดแบบพับหัวใจ อุ้ยแล้ววันนี้เพื่อนก็เลยมาให้แม่แม่พับให้หนูหน่อย แม่เร็ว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 พี่อุ๋งอิงจะจะเสร็จแล้ว แม่ต้องทันเร็วเร็วเออ เร็วเร็วว่าท่าน แป๊บหนึ่งลูกสะดอกแม่กับพับมาเปลี่ยนแม่ก็เปิด TikTok พับ ที่นี่ อัน แม่ก็ไม่ได้ย่างน้ำไปเห็นแต่ว่าเอาไปให้พี่อุ๋งอิงแล้ว
มอไซค์ฝั่งโน้นรอดไหม
น่ารักมาก
นี่คือความเป็นตาฮักของน้องลำเพลินเนาะค่ะพี่น้องความละเอียดอ่อนของน้องน้องลำเพลินค่ะมี เอฟ ซี เอาติปไปให้น้องลำเพลินหนึ่งร้อยคะแนนค่ะพี่น้องน้องลำเพลินค่ะคิดได้เลยค่ะพี่น้องว่าอยากเอาติปอันนี้ค่ะไปให้พี่อุ๋งอิ๋งแต่ว่าบ่อยากถือไปเป็นใบแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะพอดีน้องเห็นใน TikTok เนาะค่ะพี่น้องเขาพับแบ่งเป็นรูปหัวใจค่ะพี่น้องค่ะน้องลำเพลินกับไปให้แม่บีเป็นคนพับให้ค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นยังไปเร่งแม่บีว่าแม่แม่แม่เฮ็ดเร็วๆเพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งจะแล้วแล้วพี่อุ๋งอิ๋งจะแสดงเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาฮักค่ะค่ะนี่ขนาดอยากไปให้ติปพี่สาวยังมีความละเอียดอ่อนในจิตใจขนาดนี้เลยเนาะค่ะนี่ละค่ะน้องลำเพลินก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะค่ะความคิดแบบผู้ใหญ่ก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่ถึงบ่ได้ถือไปเป็นแบงค์ค่ะพี่น้องจะเอาไปให้นี่ต้องมีความสวยงามค่ะพี่น้องนี่ละค่ะความละเอียดอ่อนในหัวใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาฮักค่ะค่ะพี่น้องความน่าฮักอันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่นุชเองค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เอาภาพภาพน่าฮักน่าฮักของพี่น้องคู่นี้เนาะค่ะพี่น้องของพี่สาวกับน้องสาวนี่ค่ะพี่น้องไปโพสต์ในเพจของเพิ่นเลยค่ะพี่น้องว่าเอื้อยน้องน่าฮักน่าฮักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะชุดกะชุดของพี่สาวก็งามมากเลยค่ะพี่น้องเป็นชุดสวยมากเลยชุดชุดนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องเนี่ยล่ะค่ะความน่าฮักของพี่ของน้องเนาะค่ะนี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะเข้าไปคอมเมนต์อย่างมากมายเลยค่ะนอกจากไปกดไลค์กดหัวใจให้อย่างมากมายแล้วยังมีคอมเมนต์อย่างมากมายเลยหลายๆคนก็ไปบอกว่าน่าฮักค่ะพี่น้องแม่นค่ะน่าฮักอีหลีก็มีหลายคนค่ะพี่น้องบอกว่าน่าจะจัดการแสดงทั้งเวทีคือที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่เอ่อเนาะค่ะพี่น้องว่าให้พี่น้องสามคนค่ะไปทำการแสดงทั้งเวทีนำกันอีกก็คือพี่อุ๋งอิ๋งพี่ลำเพลินพี่ลำแพนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้อง YouTube บ่ได้โตเนาะค่ะ เพิ่นอยากเห็นค่ะอยากเห็นสามพี่น้องอยู่เทิงเวทีอีกค่ะพี่น้องค่ะคือที่ผ่านๆมาเนาะค่ะตอนสมัยที่ครูเอเพิ่นยังอยู่เพิ่นก็จะตัดชุดค่ะจะตัดชุดที่เป็นเซตครอบครัวให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะระหว่างพี่น้องค่ะแล้วบางเทื่อก็มีของพ่อของแม่นำเนาะค่ะของพ่อโจของแม่นุชแล้วก็ลูกสาวทั้งสามค่ะเพิ่นก็อยากเห็นภาพครอบครัวแบบนั้นอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเห็นทำการแสดงอยู่เทิงเวทีนำกันค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความน่าฮักค่ะพี่น้องความน่าฮักของน้องลำเพลินค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์จะทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูซึ่งเป็นบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเพราะว่าเลื่อนทำการแสดงมาจากวันที่สามสิบวันที่สามสิบนี่ฝนตกแห้งเนาะค่ะพี่น้องวันที่สามสิบที่ผ่านมาสามสิบตุลาที่ผ่านมาฝนตกแห้งเพิ่นก็เลยเลื่อนทำการแสดงมาค่ะมาเป็นมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องมาเป็นวันที่สองพฤศจิกายนนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ทั้งสองวงบังเอิญทั้งสองวงมื้อนี้ค่ะบ่มีงานทั้งคู่เลยค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยจะเอาทั้งสองเวทีมาตั้งหันหน้าเข้าหากันเลยค่ะพี่น้องเพื่อที่จะทำการแสดงนำกันเลยทั้งสองเวทีเลยค่ะพี่น้องซึ่งพวกเขาก็ยังบ่ได้เคยเห็นเนาะค่ะเอ่อมันมีช่วงนึงที่เพิ่นเปิดฤดูกาลแล้วนะตั้งเวทีข้างกันแต่อันนี้เป็นตั้งเวทีหันหน้าเข้าหากันเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อเช้านี้เนาะค่ะที่ฝนตกลงมาเมื่อวานนี้มื้อเช้านี้ก็มีพื้นพื้นที่มันเป็นดินที่ลื่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าดินที่ลื่นแต่ก็บ่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเพิ่นมีรถแมคโครในการ standby ในการดึงแล้วก็มื้อนี้ก็ฝนมื้อนี้ก็บ่มีฝนแล้วก็แดดมืดมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนแลงๆนี่ก็น่าจะตั้งเวทีได้แล้วก็ทำการแสดงได้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้ยังแดดแดดแจ่มเลยค่ะพี่น้องตั้งแต่เช้าเท่าตอนนี้ก็ยังแดดแจ่มอยู่เนาะค่ะคาดว่าก็น่าจะแดดทั่วถึงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบ้านป้าแขกกับบ้าน อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ก็บ่ได้ไกลกันปานใดค่ะยโสธรกับศรีสะเกษก็บ่ไกลกันปานใดทางนั้นก็น่าจะแดดคือกันกับทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนแม่นุชเองเนาะค่ะพี่น้องแม่นุชเองเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าบ่ายนี้ขอฝากท้องมาลูกสาวเด้อคำเบิงหมอลำสาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสองมากันเยอะๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพลงค่ะภาพที่มื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อทอดกฐินแล้ววันที่สามสิบเอ็ดน่ะเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มากินข้าวอยู่บ้านลูกสาวก่อนเดินทางกลับค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็บอกไว้แล้วค่ะตอนบ่ายขอฝากท้องไว้บ้านลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะทำการแสดงของมื้อแลงของหมอลำทั้งสองวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะกระถาติดตามความน่าฮักค่ะว่าพ่อโจแม่นุชเดินทางไปฮอดบ้านลูกสาวจะได้ไปกินข้าวกับหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวกระถาเบิ่งความน่าฮักค่ะส่วนพ่อพ่อฮักแม่ฮักของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งส่วนหนึ่งค่ะเดินทางกลับไปทำงานแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันทำงานค่ะค่ะหลายๆคนก็ยังอยู่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้หลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านอีหลาก็ยังเห็นรถจอดอยู่เต็มอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะส่วนหนึ่งก็มาใหม่ค่ะพี่น้องพวกที่อยู่ใกล้ๆก็มาใหม่เนาะค่ะเพราะว่ายังเป็นวันอาทิตย์อยู่ค่ะส่วนมื้ออื่นเช้าเป็นวันจันทร์ก็สามารถเดินทางไปทำงานทันแต่ว่าพ่อๆแม่ๆหลายคนก็ลางานยาวก็ยังอยู่บ้านอีหลาเลยค่ะพวกที่ลางานบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมาลามาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะส่วนที่ลาบ่ได้ก็กลับไปทำงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะกระถาเบิ่งความน่าฮักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งความน่าฮักตอนบ่ายนี้ค่ะว่าแม่นุชจะเอาทั้งน้องลำแพนไปนำบ่หรือน้อง YouTube ไปนำบ่หรือจะไปตั้งแต่น้องลำเพลินหรือจะไปตั้งแต่พ่อโจกับแม่นุชเนาะค่ะพี่น้องค่ะละเบิ่งเพิ่นไปกินข้าวอยู่บ้านลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งความน่าฮักความอบอุ่นเนาะค่ะ ส่วนหนังประวัติของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอโจเพิ่นก็ได้มาชี้แจงในไลฟ์สดของเพิ่นเมื่อวานแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่าตอนนี้เพิ่นก็เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเหลือฤกษ์ในการเปิดกล้องค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าอันนี้บ่เป็นซีรีส์สั้นๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บ่เป็นละครค่ะพี่น้องเป็นหนังเลยค่ะพี่น้องเป็นภาพยนตร์ แต่ว่าบ่ได้ฉายในโรงค่ะพี่น้องฉายในกลุ่มปิดค่ะ เพิ่นก็ได้ถามพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องในไลฟ์สดค่ะว่า เห็นควรในราคาเท่าใดในการซื้อกลุ่มปิดแถวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะราคาที่พอเหมาะพอควรราคาที่สวยงามนั่นคืออีหยังค่ะพี่น้องหลายๆคนก็เห็นชอบที่ตัวเลขหนึ่งเก้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะก็น่าจะอยู่หนึ่งเก้าเก้าแต่ว่าอันนี้ก็ยังอาจจะยังบ่เป็นเอกฉันท์เนาะค่ะพี่น้องก็ถามเบิ่งว่าฮอดมื้อนั้นค่ะพี่น้องเพิ่นจะสรุปออกมาที่ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะพี่น้องว่าเป็นหนึ่งเก้าเก้าบ่สำหรับกลุ่มปิดถ้าเขาไปเบิ่งหนังเรื่องชีวิตของยีหลานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วค่ะพี่น้องเตรียมตัวซื้อกลุ่มปิดแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นจะขายกลุ่มปิดมื้อใดหนังจะสร้างแล้วมื้อใดเนาะค่ะซึ่งเพิ่นบอกว่าหนังเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องหนังประวัติชีวิตของยีหลาอุ๋งอิ๋งนี่จะถ่ายทำอยู่หลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้องหลังจากถ่ายทำแล้วเพิ่นก็มีการตัดต่ออีกเนาะค่ะพี่น้องกว่าจะฉายได้ค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่ซอยในการกำกับหนังเรื่องนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วพวกเฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ยังบอกอีกเนาะค่ะพี่น้องว่าให้เตรียมกระดาษทิชชู่เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ค่ะพี่น้องอันนี้บ่ต้องห่วงเลยค่ะขนาดเบิ่ง เอ็ม วี ค่ะพี่น้อง เอ็ม วี หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะค่ะหลายๆคนก็ได้ให้นำจนเฒ่าคู่มื้อนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วพวกเฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นจะขายกลุ่มปิดมื้อใดและหนังเรื่องนี้จะเอ่อจะสร้างแล้วมื้อใดค่ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเริ่มต้นจากตอนใดเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นจากอีหลาเป็นเด็กน้อยบ่หรือเริ่มต้นจากมื้อใดหรือเริ่มต้นจากมื้อที่อีหลาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนถึงมื้อนี้หรือจังใดพวกเฮาก็ถ้าติดตามตอนต่อไปอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ